เปลี่ยนบ้านให้เป็นโฮมคาเฟ่แบบง่ายๆด้วยเครื่องชงกาแฟแบบแคปซูลของแบรนด์เซกาเฟโดที่จะบอกเลยว่าวางมุมไหนก็เข้ากับบ้านสุดๆมีขนาดและดีไซน์ที่กระทัดรัดน้ำหนักเบาแค่
ด้วย พอ นับ
2.8 กิโลเอง ขั้นตอนการชงก็ง่ายมากแค่เติมน้ำใส่กาแฟแคปซูลเข้าไปและกดปุ่มเลือกปริมาณน้ำได้
แค่ ใส่ และ เลือก
2 แบบ จะกดช็อตสั้นได้รสชาติกาแฟแบบเข้มข้น หรือจะกดช็อตยาวสำหรับดื่มกาแฟแบบสบายๆ รอแป๊บเดียวก็จะได้กาแฟหอมๆด้วยระบบการทำงานแรงดันน้ำได้
รอ หอม
20 บาร์ทำให้ได้ช็อตกาแฟที่perfect
ทำ
เข้มข้นหอมละมุนกลมกล่อมมากพร้อมรสชาติที่คงที่อร่อยเหมือนเดิมทุกแก้วแถมทางแบรนด์มีหลากหลายรสชาติให้เลือกและวันนี้นิวเลือกเป็นรสเอสเปรสโซ่และลิ้นจี่มาค่ะแคปซูลเซกาเฟโดเอสเปรสโซ่กาแฟรสชาติเข้มข้นกลมกล่อมหอมกาแฟแบบขั้นสุดอีกกล่องเป็นแคปซูล
มา แค และ แคป กา และ
Boncafe ลิ้นจี่เป็นกาแฟที่มีกลิ่นลิ้นจี่มาให้เลยดื่มเลยหรือเติมนมก็อร่อยหอมกลิ่นลิ้นจี่สุดๆเลยค่ะไม่ต้องมีทักษะบาริสต้าคนธรรมดาทั่วไปก็ทำกาแฟได้อร่อย
เป็น จะ หรือ หอม ค่ะ คน
แถมประหยัดเวลาใช้เวลาน้อยเหมาะมากสำหรับคนที่เร่งรีบในตอนเช้าแบบนิวมากๆและที่ชอบอย่างสุดท้ายก็คือเขาทำความสะอาดง่ายมากแค่ทิ้งแคปซูลหลังจากใช้เสร็จแบบนี้สะดวกมากๆเลยใช้งานก็ง่ายแล้วยังประหยัดเวลาขนาดนี้ต้องมีติดบ้านไว้สักเครื่องแล้วแหละ
ใช้ เหมาะ และ เขา แค่ ใช้
ใครยังไม่มีต้องรีบกดไปใช้กันแล้วนะ สินค้าเขารับประกันให้ 1 ปี และที่สำคัญช่วงนี้มีคูปองส่วนลดให้อีกเยอะมาก
และ
บอกเลยว่าซื้อช่วงนี้คือคุ้มสุดๆเลยค่ะ